ผลงานของการปลูกด้วยดินขี้ม้าอาคาดามะนะคะ พอโทรมแล้วเราก็รีบทำการย้าย ลงดินใหม่ที่โปร่งดี อันนั้นก็เวอร์บีน่าก็งามเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เวอร์บีน่าม่วงก็ใช้วิธี พอซื้อมาปั๊บเนี่ย ดินเดิมเนี่ยพอปลูกแป๊บเดียวมันจะเริ่มง่อย พอมันง่อยปั๊บเราต้องรีบ ทำการปฐมพยาบาลด่วนนะคะ เปลี่ยนดินให้เป็นดินที่โปร่งที่เขาชอบ ก็จะเป็นพวกอาคาดามะผสมเข้าไป ทีนี้ถ้าเรามีดินขี้ม้าเราก็ใช้ผสมไปครึ่งต่อครึ่ง อันนี้เขาก็ ผลลัพธ์ดีมาก ผลลัพธ์ดีมาก อันนี้งามมานานและเคยลงโพสต์หลายรอบ แล้วก็ยังคงงามต่อเนื่อง อันนี้ต้องตัดยอดอยู่ตลอดไหมเอ่ย
ไม่ได้ตัด
ไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ดินดีกิ๊บเก๋ก็พอแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยที่ใส่เนี่ย
ดินดีแล้วก็ใส่ปุ๋ย
เราใช้ปุ๋ยญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ดินมันพังเร็ว ปุ๋ยไทยที่เป็นสัปดาห์ละครั้งเราไม่ค่อยอยากใส่
รู้สึกแม่ก็เอาไมโลสน่ะ เนี่ยใส่ไมโลสให้นะ
ไมโลใส่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยแบบระยะยาว แล้วที่เหลือก็เป็นมูลไส้เดือนเติมเอา แล้วก็พวกจุลินทรีย์ไบโอนิกที่เราซื้อมาเป็น
ทีก็แม่ก็เอาไอ้ เหลืองๆอ่ะไอ้ขวดเหลืองๆอ่ะพ่นให้
อันนี้เพิ่งมาใหม่ อันนี้เพิ่งมาใหม่ แต่ว่าเริ่มใจป้ำใช้ดินญี่ปุ่นล้วนไม่ผสมอะไรใช่ไหม
ไม่ผสมเลย
ผสมใบก้ามปูไหม
ผงโรยผงใบก้ามปูป่นบางๆไม่ได้โรยเยอะ
อ๋อ คนปลูกคือคนนี้
ไม่ได้ใส่เยอะเพราะไม่แน่ใจว่าเป็นไง
เพราะว่าตอนนี้ ใช้อาคาดามะผสมแล้วก็ รากมันดีอ่ะ คือพอรากมันดีปั๊บเนี่ย มันดูดซึมปุ๋ยดีอ่ะ ใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้จริงๆแล้ว ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีสัปดาห์ละครั้งมันจะยิ่งบูมยิ่งกว่านี้อีกนะ แต่เราไม่อยากให้ดินมันพัง
จริงๆปุ๋ยไทยก็ใช้ได้
นะคะ ปุ๋ยไทยก็ใช้ได้ แต่มันใส่บ่อยไง
ปุ๋ยไทยก็ได้
อันเนี้ยกำลังอยู่ทรงเลยสวยเลย เราก็เลยไม่อยากให้มันพังเร็ว เราอยากจะให้ ค่อยๆเป็นจุลินทรีย์อยู่ในดินไปแบบว่าสมดุลแบบนั้นไปดีกว่า เราแนวนั้นดีกว่า
เอายั่งยืนแบบยั่งยืน
แต่จริงๆตัวของอาคาดามะเนี่ยมันไม่ค่อยสลายไวอยู่แล้ว ไม่ค่อยเละเป็นโคลน อันนี้ก็เป็นกุหลาบที่เรา เอามาได้สัก2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วเนาะ เอามาลงปลูก สีโอเค
ถึงเดือนไหม
ปรับสีให้ใหม่
ถึงเดือนไหม
ก็อยู่ทนอ่ะ บานทนแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วอันนี้เป็นฮอลแลนด์นะเป็นแคระฮอลแลนด์
ทนแล้วเราดูโอเคแล้ว อันนี้ฮอลแลนด์อันนี้ฮอลแลนด์เหลือง
เป็นแคระฮอลแลนด์
นี่ก็ฮอลแลนด์
ถ้าเรามาดูแคระฮอลแลนด์นะมันต่างกันกับแคระจีนนะ เพราะว่าแคระฮอลแลนด์ดอกมันเหมือนแน่นกว่า
เนี่ยแค่ฮอลแลนด์เนี่ย แค่ฮอลแลนด์แต่ว่า ตั
ใบแน่น
ดดอกไปแล้ว
แต่อันเนี้ยแคระจีนหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าให้ยอดดีมาก แล้ว
นี่นะนี่จีน
ก็คือใช้ดินขี้ม้าอาคาดามะแหละ
อันนี้ฮอลแลนด์
ถ้าเป็นดินดีอ่ะมันใส่ปุ๋ยมันก็ตอบสนองดี
นี่อันนี้จีนนี่ฮอลแลนด์เนี่ย
ก่อนที่จะค้นพบดินดีก็เหนื่อยไปกับดินก็แก๊กไปหลายหลายดอกเหมือนกัน
<laughs> ทิ้งไปหลายรอบแล้ว
ใช่ทิ้งไปหลายรอบเพราะมันปลูกแล้วมันตายไงอันนี้เป็นพวก
ปลูกตายปลูกตาย
หนูไม่รู้เขาเรียกว่าหนูฮอลแลนด์หรือเปล่าไม่ใช่แคะฮอลแลนด์อ่ะ อันนี้สีเหลืองสีชอบเลยเนาะเราชอบสีนี้
แต่ดอกจะเล็ก
มันก็คอยตัดเล็มแต่เราไม่ได้ตัดลึกอ่ะเราตัดแบบยอดๆอ่ะมันก็เลยเหมือนกับ
มันสูงอะ
มันจะโตขึ้นนิดนึงอ่ะ อันนี้ไปได้มาใหม่โอ้โหสวยถึงขั้นสลบ อันนี้เป็นแคะจีน แต่แคะจีนที่ดอกใหญ่มากๆแล้วก็เหมือนกุหลาบอังกฤษมาทำแคะเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้เหมือนเนี่ย
อันนี้ถ้าคนอยากได้นะคะไปที่
บางใหญ่
บางใหญ่ตลาดพระเงินหรือเปล่า
อ่า
อันนี้เราไม่ได้ไปกับเขาเราเลยต้องถามพิกัดนิดนึงปกติเราต้องไปส่งอันนี้ตลาดพระเงินดูดอกใหญ่มากเลยนะ
ใช่พระเงินขายส่ง พระเงินขายส่ง
อันนี้เรากล้าเล่นเพราะว่าเรารู้เทคนิคดินแล้วไงว่าเราทำตามแบบญี่ปุ่นเขาแล้วมันโอเคจริงๆอ่ะ
มีเป็นไอ้นี่เลย เขาเอามาเป็น200-300 ต้นเนี่ย
ทีนี้อาคาดามะหาซื้อที่ไหนก็ได้มันก็ลงทุนแพงหน่อยแต่ถ้าเป็นคนรักในการปลูกดอกไม้ให้มันอยู่ยืนยาวเลี้ยงง่ายๆมันก็น่าลงทุนน่ะ
เอาทีเดียวเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนดินบ่อยๆ
นี่ก็เหมือนกันใช่ป่ะ
อันนี้ดินเดิมแต่ใส่ปุ๋ยไมโลส
อ๋อไมโลสไมโลสเขาก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ดินเก่า ดินเก่าขี้เกียจเปลี่ยนก็เลยเอาปุ๋ยไมโลสใส่ปรากฏว่า
โอ้โอนะไมโรสโอเคเลย
แกก็ตอบสนองดีก็เลยเอาใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนดิน
อืม อันนี้ไม่ค่อยลงทุนกับนางหรอกเพราะว่านางเป็นไม้พื้นๆไม่ค่อยเก๊กกับนางมากหรอกแต่จริงๆนางออกดอกยากมากนะ
แต่อยู่นานนะ 2-3 ปีแล้วนะเนี่ย
จริงๆฟ้าประดิษฐ์นี่คนว่ายากก็ยากนะ
ยากนี่ไงเนี่ยดูต้นนี้นี่
มันเน่า มันเน่า
เนี่ยไม่เคยเนี่ยไม่เขียวด้วยสีพิลึกพิลึกว่าจะเปลี่ยนดินให้แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โหพออันนี้ทำไมไม่ได้เปลี่ยนดินเลย
ไม่ได้เปลี่ยน
ด้งเลยแต่อันนั้นทำไมสวยล่ะ
อันนั้นใส่ปุ๋ยไมโลใช่อันนี้ใส่
แล้วทำไม อันนี้ไม่ใส่ล่ะ
อันนี้น่าไม่รู้ลืมไม่รู้ใส่ให้หรือเปล่าจำไม่ได้สิ
ลองใส่ดูอาจจะทำให้ดิน ที่เขาหมดบุญแล้วดีขึ้นก็ได้
เนี่ย แต่ดินพวกนี้นี่หมดบุญจริงๆเอาดิน
มันไอ้พวกแฉะๆพวกเนี้ยบางทีปลูกแล้วอ่ะเหมือนกับมันงามแป๊บเดียวนะเพราะว่า พอปุ๋ยมันหมดแล้วมันดันแน่นเข้าไปด้วยแล้วทีนี้ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็ไม่ตอบสนองแล้วนะมันนิ่ง แล้วโดนมาเยอะแล้วนะถ้าคนที่เป็นนักปลูกอ่ะจะรู้เลยถ้าดินมันไม่ดีอ่ะมันใส่อะไรไปแล้วมันนิ่ง อันเนี้ยถ้าดินดีอ่ะมันหมดปัญหาเรื่องรากไปได้อ่ะ
นี่เพิ่งตัดนี่ไงเพิ่งตัดดอก
ทีนี้ใส่แค่ปุ๋ยง่ายๆก็พออ่ะไม่ต้องเคมีแรงมันก็อยู่ได้แบบเนี้ย
ถ้าดินดีอ่ะ
เออจริงพอดินเราไปเน้นว่า
ดินดีอ่ะใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้
คือไปเน้นว่าอย่าไปให้มันเสียสมดุลอ่ะ เออมันก็จะงามนานอยู่เหมือนกันอันเนี้ยดูสิเขาเปลี่ยนเป็น <laughs> อันนี้อาคาดามะเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ เม็ดประมาณเซนกว่ามีขายนะแต่ว่าไม่กี่ล้านหรอก หนักมากด้วย นี่ก็เช่นกัน อันนี้ก็เช่นกัน
นี่อันนี้ก็คาดามะใส่แล้วใส่ปุ๋ย
แล้วพอมันหมดปัญหาเรื่องเน่าตายงอกงอกแงกแงกไปเนี่ย
จะเป็น
มันก็อยู่ยาวแล้วอะทีเนี้ย กุหลาบอันนี้เล่นมาตั้งแต่ ปลายปีแล้ว
นี่ดอกโรยหมดแล้วแต่ยังเสียดายอยู่ยังตัดไม่หมด
เล่นมาตั้งแต่ปลายปี โอเคค่ะ ไว้ชมใหม่ อัปเดตใหม่